ตอนนี้นะครับก็ออกจากบ้าน อับดุลลาห์มาแล้วนะครับ ก็ล่ำลากันเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเขามากเลยนะครับ ที่ต้องขอบคุณครอบครัวอับดุลลาห์นะครับ ที่ให้ที่พักแก่เรา นะครับ ก่อนที่จะข้ามชายแดนนะครับ และตอนนี้นะครับ ถึงเวลาที่ สำคัญ อย่างหนึ่งของทริปนี้แล้วนะครับ ก็คือเราจะข้ามชายแดนระหว่างอิหร่านไปปากีสถานนะครับ ก็คือในส่วนของโบโลชิสถานเนี่ย ได้ขึ้นชื่อว่าคล้ายๆกับสามเหลี่ยมทองคำบ้านเราอะนะ ก็เนื่องจากมันใช้เป็นที่ขนยาเสพติดอะขนพวก ฝิ่น พวกยาเสพติดต่างๆเงี้ยนะอาวุธอะไรเงี้ยเขาก็จะมาขนกันแถวๆย่านนี้ เพราะฉะนั้นในย่านที่เราชายแดนที่เรากำลังจะข้ามเนี่ยเป็น หนึ่งในชายแดนที่เขาว่าว่ามันค่อนข้างจะอันตราย ที่สุดในโลกนะหนึ่งในสถานในชายแดนนะครับ แล้วคือตอนแรกความตั้งใจของเราอ่ะ เราตั้งใจจะ พักโรงแรมใช่ไหมตอนที่เดินทางมาซาเฮดันอ่ะก็ตั้งใจว่าจะพักโรงแรมเสร็จแล้วก็ จะข้ามไปที่ border แต่เนื่องจากมาเจอ อับดุลลาห์ก่อนเลย ก็เลยไม่ได้ไปโรงแรม แล้วก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรเลย และอับดุลลาห์ก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย เกี่ยวกับการข้ามชายแดน เพราะฉะนั้นเราก็เลยติดต่อ คนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเป็น King of Border
Yes.
นั่นก็คือฮามิดนะครับผู้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
Yeah, it's clear.
the famous people <laughs> you know that you are very famous on internet somehow.
What's the is writing about me? I don't know.
<laughs> นี่นะครับก็ได้คุณฮามิดนะครับมาช่วยเรานะครับ ในการข้ามชายแดนนะครับ คุณฮามิดเป็น you are tour guide, right? Officially tour guide.
Yeah, from the part one of tourist.
อ่าฮะ ก็คุณฮามิดเนี่ยเป็น officially tour guide นะครับ ที่อยู่ในโบโลชิสถานนะครับ แต่พอดี คุณฮามิดเนี่ยมีชื่อเสียงในการช่วยเหลือ นักเดินทางนะครับ ให้ข้ามชายแดนให้ประสบความสำเร็จและก็ง่ายขึ้นนะฮะ เนื่องจากการข้ามชายแดน ระหว่างอิหร่านไปปากีสถานเนี่ยเราจำเป็นต้องไปกับ คนคุ้มกันนะหรือกองกำลังลีวีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี process ที่ไม่เหมือนการข้ามปกตินะฮะ ก็เลยติดต่อคุณฮามิดไปนะฮะ คุณฮามิดก็เลยมาช่วยเหลือเรานะครับ ต้องขอบคุณเลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ contact ของคุณฮามิดไว้นะฮะ ก็ เดี๋ยวไปตามดู ใครที่ ต้องการจะข้าม border หรือว่ามาเที่ยวโบโลชิสถานนะครับ ก็ติดต่อคุณฮามิดได้เลยนะฮะ ยินดีนะฮะ คุณฮามิดเป็นคนนิสัยดีมากนะฮะ เดี๋ยวทิ้ง contact ทุกอย่างไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ยว่าการข้าม ชายแดนที่เขาบอกว่าทรหดที่สุดนะหนึ่งในชายแดนที่ทรหดที่สุดนะ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปตามดูเนี่ย ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้มากได้น้อยแค่ไหนนะ เพราะว่า เราต้องเดินทางไปกับ คล้ายๆกองกำลังเลวี่อะซึ่งเป็นเหมือนตำรวจอะไรเงี้ย ก็ เดี๋ยวไปดูดีกว่าจะถ่ายให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะฮะ ตามมา ตอนนี้ก็มาถึงที่ ชายแดนแล้วนะที่ border ของฝั่งอิหร่านนะฮะก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะฮะกำลังปรับปรุงต่อเติมนะฮะ เดี๋ยว เราเข้าไปกันดีกว่านะฮะก็ข้างใน border คงถ่ายไม่ได้นะตอนช่วงระหว่าง border นะฮะแต่เดี๋ยวจะดูว่าจะถ่ายช่วงไหนได้บ้างนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลีวี่เขา จะให้เราถ่ายหรือเปล่านะฮะก็ตามมา ตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่ชายแดนอิหร่านนะครับ แล้วเราก็อยู่กันที่ออฟฟิศของคุณฮามิดนะครับ ก็ King of Border นะครับ ใครมาที่ โซนโบโลชิสถานนี่ติดต่อคุณฮามิดได้เลยนะฮะ
Hello.
<laughs> นี่ในออฟฟิศของคุณฮามิดนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะว่าเขาช่วยเหลือ นักเดินทางมามากมายนะฮะ นี่ นี่นะฮะ นี่นี่นี่ โอ้โห ไม่ต้องสืบนะ ดูจากสติ๊กเกอร์นี่ก็รู้แล้วว่าช่วยมาเยอะขนาดไหนนะฮะ นี่ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยว tourism ในโบโลชิสถานนะฮะ ก็มาก็ติดต่อคุณฮามิดได้นะครับ โอ้สุดยอดจริงครับ สุดยอดจริงครับ Thank you so much, Hamid, to help me.
You welcome, brother. Anytime you welcome to Iran to visit my province, Sistan Baluchistan.
And visit you.
Visit me and visit you.
Thank you.
Welcome.
ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ไว้ให้หมดเลยนะครับ คุณฮามิดมีทั้ง IG อีเมล
Yes, email, WhatsApp.
แล้วก็ WhatsApp นะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างใต้ลิงก์แล้วกันนะฮะ
Ciao.
ตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่ Immigration ของฝั่งปากีสถานแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็สแตมป์พาสปอร์ตอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วฮะ ก็กำลังจะเดิน ข้ามฝั่งไปนะครับ ก็คือ ต่อจากเนี้ยเราจะต้องเดินทางข้ามกับกองกำลังลีวีนะครับ เป็นกองกำลังคุ้มกัน ที่จะคุ้มกันเราเดินทางไปจาก ทัฟชานนะครับ คือตรงที่เราอยู่เนี่ย จนไปถึงเควตตานะครับ เมืองในปากีสถานนะฮะ ก็หวังว่าคงจะถ่ายอะไรได้นะฮะ เดี๋ยวตามไปดู ข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ คุณฮามิดเนี่ยเขาไม่ใช่ tour guide ธรรมดานะเขาทำงานกับ กระทรวงการท่องเที่ยวนะครับ แล้วเขาก็ มี side business ด้วยนะครับ ส่วนการที่เขาช่วยให้ นักเดินทางเนี่ยเดินทางข้ามผ่านชายแดนเนี่ย จริงๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ว่าก็แล้วแต่ศรัทธาบริจาคนะครับว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาอะนะ ส่วนสำหรับผมเนี่ยเขาช่วยผมเยอะมากเลยตั้งแต่แบบไปรับตั้งแต่ที่บ้านอับดุลลาห์มาที่นี่แวะพาซื้อนู่นซื้อนี่แถมพาไปกินข้าวที่โรงแรมฟรีอีกก็เลยมี เงินติดนวมมาให้เขานิดๆหน่อยๆนะฮะก็สำหรับใครเดินทางมาก็อย่าลืมติดต่อ คุณฮามิดนะครับ ก็ใจดีจริงๆครับภาษาอังกฤษเป๊ะแล้วก็ ทำให้สะดวกขึ้นเยอะฮะก็สะดวกขึ้นเยอะจริงๆฮะก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ฝั่งของปากีสถานเป็นไงตอนนี้เรามาประเทศปากีสถานแล้วครับ ตอนนี้นะฮะก็ มาอยู่ที่สถานีตำรวจนะครับ ตรงชายแดน ปากีสถานนะครับ เนื่องจากว่า ข้ามไปวันนี้ไม่ทันนะฮะ ก็เลยต้องมาพักที่นี่กับกองกำลังลีวีก่อนนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะก็ฮะจำเป็นต้องมาพักที่สถานีตำรวจก่อน1คืนนะฮะแล้วพรุ่งนี้เราถึงจะข้ามไปได้นะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 3 วันครับ ในการข้ามชายแดนนะ ในห้องนี้คือห้องพักผ่อนสำหรับ ชาวต่างชาตินะ นี่ก็จะ มี Basic Accommodation นะ ก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วย เป็นไง มีห้องน้ำด้วยไฮโซป่ะ แล้วก็อันนี้เป็น รอยประวัติ <laughs> นักเดินทางนะฮะ ที่เคยผ่านมาตรงนี้ นี่เบอร์ลินไทยแลนด์เป็นไง เบอร์ลินไทยแลนด์ นะฮะ นี่ นะฮะก็อันนี้เป็นแค่ ขั้นแรกนะฮะ basic ฮะเขาเอาอาหารมาให้นะฮะ พี่ชาวลิวี่ของเรานะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า อาหาร ที่ได้ทานที่สถานีตำรวจ เป็นยังไงนะครับ ก็เป็น ถั่ว แล้วก็แป้งนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยว มาลองชิมกันหน่อยดีกว่าว่า ถั่ว อาหารมื้อแรกในปากีสถานนะฮะ เป็นยังไงนะฮะ แป๊บหนึ่ง อร่อยนะทำไปเล่นไป สรุปนะฮะ ห้องน้ำที่ห้องรับแขกนี่สรุปว่าใช้ไม่ค่อยได้ดีนะฮะน้ำมันไม่ค่อยไหลนะเราก็จำเป็นต้องมาใช้กับ พี่ทหารนะพี่ตำรวจนะฮะนี่เป็นห้องน้ำ ที่ พี่ตำรวจใช้นะฮะ ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะ มีถัง แล้วก็เป็นส้วมหลุมนะ ส่วนใหญ่ที่พอเข้ามาที่ อิหร่านปากีสถานแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นส้วมหลุมหมดเลย เนื่องจาก เขาบอกว่าชาวมุสลิมไม่ยืนฉี่นะ ผมไปยืนฉี่อยู่ครั้งหนึ่งนะเขาบอกว่าเนี่ย you รู้เปล่าว่าชาวมุสลิมเขานั่งฉี่กัน ยืนฉี่เหมือนหมา ผมก็เลยแบบ โอเค นะฮะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่นะครับ เป็นรถของพี่ตำรวจชาวลีวีนะครับ นี่เขาวันนี้เอามาตรวจยามนะครับ so let's go นี่นะฮะกำลังจะไปเดิน ตรวจเวรยามเป็นเพื่อนพี่เขานะ ไม่มีอะไรทำฮะ So you go around? อ่าโอเค เงียบมากเลยนะฮะตอนนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ตอนเช้า8โมงแล้วนะครับ พี่ลีวี่ ทหารอีกกลุ่มหนึ่งก็มารับเราตั้งแต่เช้าเลยครับ ก็กำลังจะเดินทาง ไปที่ดาบาดินนะครับ ด่านแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นไงนะฮะอันนี้ ขึ้นรถครั้งที่หนึ่งนะฮะ อันนี้พี่ลีวี่นะฮะ นี่คุณลุงพี่ลีวี่คนหนึ่ง คุ้มกันนะฮะ มีปืนอยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็จะมีคนคุ้มกันตลอดเส้นทางไปจนถึงเควต้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เนี่ยพี่เขาจอด เติมน้ำมันนะฮะ เออ อิสลามอะลัยกุม ขับมาตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับพอดีมีทราย
Yeah.
sand dune เป็นทรายพัดมากลางถนน อาจจะ รถพลิกคว่ำได้นะฮะ เห็นไหมเลยออกมากลางถนนเลยอะ